ค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงปะกะโปะนะคะข้าวเบอะอาหารประจำพื้นถิ่นชาวปกาเกอะญอค่ะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะแกงปะกะโปะนะคะข้าวเบอะมีส่วนผสมก็คือหลักๆหรือข้าวค่ะข้าวสารที่เราหุงกินนะคะ มีหน่อไม้ มีผักชีฝรั่ง มีขมิ้น หอมแดง ชะพลู แล้วก็สุดท้ายก็คือพริกค่ะที่เราจะมาทำแกงเราจะต้มข้าวกับหน่อไม้ก่อนนะคะ ตามพริก ขมิ้น แล้วก็เกลือค่ะ อันนี้คือเครื่องแกงของปะกะโปะนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ข้าวสุกกับหน่อไม้สุกนะคะเราก็จะเตรียมเครื่องพวกนี้ต่อค่ะ อันนี้ใบชะพลูนะคะเราจะซอยค่ะ ก็จะปอก หอมแดง เสร็จจากนี้เราก็รอเข้า ให้เดือดให้สุกอย่างเดียวค่ะ ค่ะอันนี้เราจะเช็ดว่าข้าวสุกหรือว่าไม่สุกนะคะเราก็จะบีบอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีแบบ ที่เป็นข้าวสารแล้วอ่ะเนี่ยมันยังมีหน่อยๆนะคะอันนี้ยังไม่สุก แกงปะกะโปะคือ เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวกะเหรี่ยงนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ เมื่อกี้เราใส่พริกแกงไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือที่เราใส่ไปนะคะ ค่ะไม่เสร็จ เติมน้ำหน่อย อันนี้ลักษณะของข้าวที่สุกแล้วนะคะ มันจะไม่มีเม็ดสีขาวเหมือนเมื่อกี้แล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ได้ที่แล้ว หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาปูมีผักชีฝรั่ง เดี๋ยวเราจะตัดใส่ถ้วยนะคะค่ะ นี่นะคะคือลักษณะของแกงปะกะโปะหรือว่าข้าวเบอะนะคะ นี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อาหารประจำพื้นถิ่นชาวปกาเกอะญอค่ะ